สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนครับผม นี่พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้บ้านๆ หน่อไม้สดๆพี่น้อง มาจากบ้านเลยนี่ แกงโอลั่วใส่ผักกะแยงหอมๆ ใส่บักบวบพี่น้อง ใส่ยอดผักแม้วนำ ลูกโดดมาแกล้ม ลูกโดดใส่พริกหลอแม่นแหละ <laughs> ผักก็สิเป็นอันผักหนอกนะพี่น้อง ผักหนอกบ้านๆเลยนี่ มาเป็นแบบเป็นกอมาเลย ได้ปิ้งปลาสร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย ปิ้งปลาสร้อย ปลาขาวสร้อย ปลาสร้อยหางแดงบ้านเฮา ปลาแข้งแน่ นี่ ก็ได้แจ่วพริกสดพี่น้องมาจ้ำ จ้ำกับปิ้งปลา มาเด้อพี่น้อง ฮ้อนๆคือเก่า แซ่บบ่าวบ้านนา โอ้ เมนูบ้านๆนะพี่น้องนี่ แซ่บสุดยอดเลยนี่ เอา ขออนุญาตพี่น้อง เอาปลาออกจากหีบซะก่อน แบบหอมเลยนี่ ยามเนี่ยพี่น้อง ปลาไข่ ปลามัน ปลาลง ลงตงพี่น้อง ฝนกำลังตกนี่ น้ำกำลังสิร่วง นี่พี่น้อง โอ้ย แจ่วแล้วแจ่วเนี่ย อัวรัวดีครับ สมัครพริกขอ หวานพี่น้อง แกงหน่อไม้สด หน่อไม้สด หน่อไม้ธรรมชาติ หน่อไม้ห้วยพี่น้อง ผักกะแยง ยอดผักแม้ว ขออนุญาตมือสวนนะพี่น้อง ปิ้งปลาก็มันดีพี่น้อง เรามาขางหน่อย ก้อยแล้วมันจั่งเลิศเพิ่นนี่พี่น้อง ปลาสร้อยนี่ โอ้ ทั้งแนวแม่น คั้นมดแดงก้อย พวกหัวพวกนี้ก็ต้ม ต้มส้ม แจ่วพริกสด เมนูบ้านๆ ผักบ้านๆ หมดเลย รั่วๆ ดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ สดแซ่บๆ มาวันหน้า ปลาพวกนี้จ่อไข่พี่น้อง กำลังจ่อไข่หน่อยหนึ่ง แต่ว่ามัน ปลาสร้อยหางแดง อย่างมัน ถืกใจหลายนี่ครับ แจ่วสด สดๆ พี่น้อง ของฝากจากทางบ้าน เทิงหน่อไม้ ผักกะแยงแหน่ ยานางนำ บักพริกบักนี่พี่น้อง แม่นเบิดเลย อาหารบ้านเฮาพี่น้องเนาะ อาหารตามฤดูกาล แกงสดๆ นี่แซ่บปานหยังเลยล่ะ กระป๋องแจ่วก็ง่อยไปทางข้างไปแล้ว บ่มีหม่องลงพี่น้อง <laughs> ใส่เป็นจานกลมมันก็เลยวางบ่พอปานใด มันก็สุดเท่านั้นแหละ แกงหน่อไม้บ้านเฮา ใส่กับผักหนอกบ้านๆ เลยนี่ แซ่บหลาย เข้ากันพี่น้องนี่ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ปิ้งปลามันๆ ยามนี่ นี่แหละความสุขพี่น้อง อาหารบ้านๆ กินอยู่ไสก็แซ่บ คันได้เมนูบ้านๆ เฮา น้ำเนี่ยพอดีพี่น้อง พอดีน้ำพอดีตอน ข้าวเบืออัวรัวเลย น้ำยานางเขียวๆ ใบใส่ทั้งเนื้อเนี่ย ถืกกันขี้ปลาหน่อยๆ ขมอำลำพอดีแซ่บเลย เนาะ นอนนวลซะแล้ว อย่างแซ่บพี่น้อง เมนูนี้แซ่บนะ เปิด แซ่บคักอีหลีพี่น้อง โดนๆ กินเทื่อพี่น้อง จัดมาฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้ เมนูแกงหน่อไม้สดพี่น้อง แซ่บๆ ใส่ผักกะแยงหอมๆ ใส่บักบวบหวานๆ ใส่อันน้ำผักแมวนำ เคียงใบบัวบกพี่น้อง แล้วได้ปลาสร้อย ปลาขาวสร้อยมากินกับพี่น้อง ปิ้งหอมๆ แจ่วพริกสุก พริกสด หอมๆ แซ่บๆ นะครับพี่น้อง ในคลิปนี้ก็ฝากเจ้าหน้าพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel เด้อครับผม ขอบพระคุณพี่น้องเบิดสู่หม่องสู่บ่อนครับ ที่ให้ติดตามรับชมบ่าวบ้านนาครับ คันมักคลิปก็ฝากไลค์ฝากแชร์เด้อครับผม ไปพบพ้อคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวนะครับผม สวัสดีครับ